ที่นี่ มีเรื่องเล่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ที่นี่มีเรื่องเล่า สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ชาวอเมริกันระลึกชาติมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ในรัฐ阿拉สกาประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ยังมีชายหนุ่มอยู่2คนที่ตายไปแล้วแต่สามารถกลับมาเกิดใหม่ และจดจำเรื่องราวในชาติก่อนของตนเองได้อย่างแม่นยำ เรื่องราวของชายหนุ่มทั้งสองคนที่ตายไปแล้ว และกลับมาเกิดใหม่นี้ ได้มีผู้ไปพิสูจน์และสอบถามอย่างละเอียด พร้อมกับบันทึกเอาไว้อย่างน่าสนใจทีเดียว โดยศาสตราจารย์เอียน สตีเวนสัน ซึ่งเป็นผู้ไปพิสูจน์และได้บันทึกเอาไว้ อาจารย์เต็ม สุวิกรม ได้นำมาแปลและเรียบเรียงขึ้นใหม่ ในหนังสือ 23 ผู้กลับมาเกิดใหม่ รายแรกที่กล่าวถึงซึ่งอยู่ในรัฐ阿拉สกาสหรัฐอเมริกานี้ก็คือ นายนอร์แมน เดสเปอร์ เป็นบุตรชายของนายเฮนรี่ เดสเปอร์ ยูเนียร์ เกิดที่เมืองฮูนาในปีพุทธศักราช 2487 เมื่อครั้งนายนอร์แมนอายุได้ 3-4 ขวบ พ่อของเขาได้พาลงเรือไปเที่ยวที่อ่าวแห่งหนึ่ง ชื่อว่า อ่าวดันดัส ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองฮูนาไปประมาณ 35 ไมล์ เมื่อไปถึงอ่าวดันดัส เด็กชายนอร์แมนก็ร้องขึ้นด้วยความตื่นเต้นและดีอกดีใจว่า เมื่อก่อนนี้ก่อนที่ตาของผมจะมืด ผมเคยมีโรงรมปลาอยู่ที่อ่าวแห่งนี้ เมื่อนายนอร์แมนพูดขึ้นมาอย่างนี้ ทำให้นายเฮนรี่ผู้เป็นพ่อ นึกถึงเรื่องราวของพ่อของตน คือนายเฮนรี่เดสเปอร์ซีเนียร์ ซึ่งเป็นปู่ของนอร์แมนขึ้นมาทันที สาเหตุที่ทำให้นายเฮนรี่เดสเปอร์ยูเนียร์ผู้เป็นพ่อ คิดถึงปู่ของนายนอร์แมนก็เพราะว่า นายเฮนรี่เดสเปอร์ซีเนียร์ผู้เป็นปู่ เคยเป็นชาวประมงและมีโรงรมปลาอยู่โรงหนึ่งที่อ่าวดันดัส และนายเฮนรี่เดสเปอร์ซีเนียร์ผู้เป็นปู่ตาบอดมองไม่เห็นอยู่ 4 ปี ต่อมานายเฮนรี่เดสเปอร์ซีเนียร์ผู้เป็นปู่ ก็ถึงแก่กรรม เมื่ออายุได้ 85 ปี ในปีพุทธศักราช 2480 ก่อนที่นายนอร์แมนจะลืมตาขึ้นมาดูโลก 7 ปี นายเฮนรี่เดสเปอร์ยูเนียร์ผู้เป็นพ่อ มีภรรยาอยู่2คน ภรรยาคนแรกได้ถึงแก่กรรมเมื่อคลอดบุตรชายออกมา หลังจากนั้นก็ได้ทำการแต่งงานใหม่ และมีบุตรกับภรรยาใหม่อีก5คน คนหัวปีก็คือนายนอร์แมนเดสเปอร์ผู้นี้ ซึ่งเกิดมาภายหลังจากที่บิดาของตน คือนายเฮนรี่เดสเปอร์ซีเนียร์ผู้เป็นปู่เสียชีวิตลง คำพูดที่นายนอร์แมนกล่าวถึงเมื่อตอนเป็นเด็กนั้น มีถ้อยคำสอดคล้องพ้องกับชีวิตของปู่ตนเอง ซึ่งพอที่จะยืนยันได้ว่านายนอร์แมนในชาตินี้ ก็คือนายเฮนรี่เดสเปอร์ซีเนียร์ผู้เป็นปู่ในชาติก่อน ซึ่งหลักฐานที่พอจะอ้างอิงได้มีอยู่2ประการก็คือ 1. ปู่ของเด็กชายนอร์แมนมีโรงรมปลาอยู่ที่อ่าวดันดัสจริง และโรงรมปลาที่นายนอร์แมนกล่าวถึงนั้น ตอนนั้นก็ผุพังไปหมดแล้ว เพราะพ่อของตนเองคือนายเฮนรี่เดสเปอร์ยูเนียร์ผู้เป็นปู่เลิกกิจการไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2473 หลังจากที่นายเฮนรี่เดสเปอร์ซีเนียร์ผู้เป็นปู่ได้ตายไป 3 ปี ตอนที่พ่อของนายนอร์แมนพาไปที่บริเวณแห่งนั้นในปีพุทธศักราช 2490 โรงรมปลาก็เหลือแต่ซาก เห็นแต่เสาเหลืออยู่เพียง 2-3 ต้นเท่านั้น และ 2. ปู่ของนายนอร์แมนซึ่งเคยตาบอดเมื่อตอนชรานั้น ก็คล้ายคลึงกับนายนอร์แมน คือนายนอร์แมนนั้นสายตาสั้นมาก ต้องใส่แว่นตาตั้งแต่อายุเพียง 15 ปี ทั้งๆที่นายเฮนรี่เดสเปอร์ยูเนียร์ผู้เป็นพ่อไม่ใช่คนสายตาสั้น ทั้งสองประการนี้ทำให้นายเฮนรี่เดสเปอร์ยูเนียร์และภรรยาเชื่อว่า บิดาของตนคือนายเฮนรี่เดสเปอร์ซีเนียร์ผู้เป็นปู่มาเกิดเป็นบุตรของตนจริงๆ ทั้งๆที่ตนเองและภรรยาไม่เคยได้เล่าเรื่องราวของปู่นายนอร์แมนให้ฟังเลย แต่นายนอร์แมนก็สามารถพูดและจดจำสถานที่ต่างๆได้อย่างแม่นยำและถูกต้อง นอกจากนี้ ยังมีลุงทางมารดาอยู่คนหนึ่ง ซึ่งรักนายนอร์แมนมากได้บอกว่า เด็กคนนี้ช่างมีลักษณะเหมือนนายเฮนรี่เดสเปอร์ซีเนียร์ผู้เป็นปู่ที่ตายไปแล้วจริงๆ เมื่อศาสตราจารย์เอียนสตีเวนสันได้ไปสอบถามเรื่องราวต่างๆ ของนายนอร์แมนซึ่งระลึกชาติได้นั้น นายนอร์แมนขณะนั้นมีอายุได้ 18 ปี และกำลังเรียนหนังสืออยู่ที่เมืองชิตคา ในรัฐอลาสก้าสหรัฐอเมริกา ส่วนอีกรายหนึ่งก็คือนายเฮนรี่ เอลกิน ซึ่งได้เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2442 ที่เมืองอังคูน ในรัฐอลาสกา สหรัฐอเมริกา แต่ต่อมาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองฮูนา จนถึงปัจจุบันนี้ นายเฮนรี่ เอลกิน มีรอยคล้ายแผลเป็นอยู่2แห่งตั้งแต่แรกเกิด ก็คือแห่งหนึ่งนั้นอยู่ที่หน้าอกด้านซ้าย อีกแห่งหนึ่งอยู่ด้านหลัง ซึ่งมีระดับตรงกับด้านหน้าพอดิบพอดี รอยแผลเป็นที่หน้าอกมีลักษณะคล้ายวงกลม กว้างประมาณครึ่งนิ้ว แต่สีนั้นจางกว่าสีของผิวเนื้อธรรมดา ส่วนรอยแผลเป็นที่หลังนั้น มีลักษณะใหญ่กว่าด้านหน้า เป็นลักษณะรูปสามเหลี่ยม สีเหมือนกับผิวเนื้อธรรมดา แผลเป็นทั้งสองแห่งนี้อยู่ต่ำกว่าหัวไหล่ประมาณ 6 นิ้ว และอยู่ห่างจากลิ้นปี่ 3 นิ้ว เมื่อศาสตราจารย์เอียนสตีเวนสันไปสอบถามเรื่องราวนี้ และได้ตรวจดูรอยแผลเป็นทั้งสองแห่งนั้น เห็นว่ารอยแผลเป็นเหมือนกับการถูกยิงด้วยปืน เพราะรอยทั้งสองแห่งนั้น อยู่ในระดับเดียวกันพอดิบพอดี ซึ่งเป็นลักษณะของการผ่านทะลุจากหน้าอก แล้วไปออกที่กลางหลัง เหตุการณ์ที่น่าจะคิดได้ว่านายเอลกินได้ตายไปแล้ว และกลับมาเกิดใหม่ก็คือ เมื่อนายเอลกินเป็นเด็กเล็กๆ มารดาได้พาไปที่หอประชุมของประชาชนในเมืองอังคูน เด็กชายเอลกิน ได้เหลียวมองไปรอบๆหอประชุม แล้วได้บอกกับมารดาของตนว่า ผมเคยเป็นคุณยายมาที่หอประชุมแห่งนี้ ซึ่งมารดาของเด็กชายเอลกินก็บอกว่า คุณยายได้เคยมาที่หอประชุมแห่งนี้จริงๆ แต่มาเมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้ว ก่อนที่เด็กชายเอลกินจะเกิดตั้งนาน สาเหตุที่คุณยายมาที่นี่ ก็เพื่อมารอคุณตา ผู้เป็นสามีกลับมาจากสนามบิน เพราะในสมัยนั้นเกิดการรบราฆ่าฟันกัน ระหว่างชนเผ่าของชาวตริงกิส ในอลาสก้า พวกผู้หญิงจึงพากันมารอสามีอยู่ที่หอประชุมแห่งนี้ คำพูดของเด็กชายเอลกินนั้นถูกต้อง แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นานมาแล้ว ก่อนที่เด็กชายเอลกินเกิดเสียอีก นับเป็นเวลาได้เกือบ 25 ปี ต่อมาเมื่อเด็กชายเอลกินอายุได้ 8 ขวบ เขาได้พูดกับแม่ของตนว่า บิดาของเขาครั้งหนึ่งนั้นเคยออกไปหาปลากับพวก แล้วได้ไปช่วยชีวิตพวกที่ไปงมสาหร่ายในทะเลไว้2 คน เรื่องนี้บิดาของเด็กชายเอลกินก็ยืนยันว่าถูกต้อง แต่มันก็เป็นเรื่องก่อนที่เอลกินจะเกิดเสียอีก แสดงว่านายเอลกินสามารถจดจำชาติก่อนของตนได้ แต่เรื่องที่สำคัญก็คือ รอยคล้ายแผลเป็นทั้งสองแห่ง จากการถูกลูกปืนที่มีมาแต่แรกเกิดนั้น ถ้าสืบดูอาจจะเป็นนักรบผู้หนึ่งที่ตายไปแล้ว แต่กลับมาเกิดใหม่ แต่ก็ไม่มีใครเอาไปใส่ใจสืบหา เนื่องจากชาวเผ่าตริงกิสในรัฐอลาสก้าเชื่อกันว่า ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งพูดถึงชาติก่อน จะประสบกับเคราะห์ร้าย จึงมักห้ามปรามเด็กที่เกิดมาแล้วสามารถระลึกชาติได้ ไม่ให้พูดถึงชาติก่อนของตนเอง ชีวิตของคนเรามีเกิดก็ต้องมีดับ เป็นไปตามวัฏสงสาร ไม่มีใครจะสามารถอยู่ในโลกนี้ได้โดยที่ตัวเองไม่ตาย แต่ตายแล้วจะได้มาเกิดอีกหรือไม่ ก็อยู่ที่ผลบุญหรือผลกรรมที่ทุกคนได้กระทำเอาไว้ ทำบาปไว้มากก็ตกนรก ทำบุญไว้เยอะก็ขึ้นสวรรค์หรือมาเกิดในโลกมนุษย์ต่อไป ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา